นี่ไม่ใช่แค่เงินด่วนบอกเลย มารีวิวกันหน่อย กับแอปกู้เงินใกล้ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กู้ได้ไว รับเงินเข้าบัญชีได้แบบทันที เป็นการกู้เงินผ่านแอปแบบถูกกฎหมาย อยากได้เงินกู้แบบไหน จะเลือกตัวไหนดี แบบว่าใครก็กู้ได้ มีมาให้ดูกันแล้ว สวัสดีครับ Offline Channel นะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องทางการหาสินเชื่อ หรือว่าหาช่องทางการกู้ยืมเงินที่น่าสนใจต่างๆครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ ที่เราจะคอยนำเรื่องราวทางด้านการเงินต่างๆ มาพูดย้ำซ้ำๆกันอยู่เสมอ และส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องจริงนะครับ ที่หลายคนต้องเจอกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่ทุกคนนั้นต้องเจอกันแต่ละวันกว่าจะถึงสิ้นเดือนทีรอกันตั้งนานนะครับ เรื่องที่แพลนไว้เนี่ยก็กลับกลายเป็นพังไปหมด แต่ว่าสมัยนี้เองก็ยังดีนะครับ ที่ยังจะพอมีสินเชื่อบางตัว ที่จะคอยช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของเงินของแต่ละคนได้แบบเฉพาะทาง และที่เราจะมาบอกกันในวันนี้นะครับ ก็ไม่ใช่ประเภทบัตรเครดิตอย่างที่ใครหลายคนไม่อยากเจอด้วย ไม่ใช่สินเชื่อส่วนบุคคล อยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับ ว่าเป็นสินเชื่อแบบไหนรูปแบบใด เขาคือใคร เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังครับที่เราจะมาบอกกันในวันนี้นะครับ เพียงแค่เรามีมือถืออยู่ในมือของเราเนี่ย ไม่เกิน หนึ่งวันเท่านั้น เงินก็สามารถที่จะเข้าบัญชีของเราได้ ที่นี่เองเขาก็มีชื่อเรียกว่าสินเชื่อเงินด่วน วันเงินเดือนออก หรือที่เรียกอย่างเป็นทางการเลยนะครับ ก็คือ Payday Loan เป็นสินเชื่อแบบระยะสั้น ที่จะออกแบบมาเพื่อคนทำงาน ที่ต้องเจอกับค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน แต่ว่าวงเงินไม่ได้เยอะมากนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนก็จะให้วงเงินเริ่มกันที่หลักพัน หลักหมื่น แต่บางเคสนะครับก็อาจได้เป็นหลักแสน อันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ การอนุมัตินั้นนะครับก็ทำได้ไว ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ สามารถเบิกเงินผ่านแอป ผ่านมือถือของเราได้เลย คนค้ำประกันก็ไม่ต้องใช้ด้วยครับ แต่ว่าระยะเวลานะครับในการชำระคืนเขาอาจจะให้ระยะเวลาเราเร็วไปสักหน่อย แต่ก็ตามรูปแบบของเขานะครับ เพราะว่าเขาเป็นเงินฉุกเฉินแบบระยะสั้นเอกสารที่ใช้ก็จะใช้เพียงแค่เอกสารรายได้ในการสมัครเพียงอย่างเดียวเท่านั้น กลุ่มเป้าหมายหลักของเขานะครับ เขาก็จะมุ่งเน้นไปที่กลุ่มพนักงานที่มีรายได้มีเงินเดือนประจำ แต่จริงๆแล้วพวกงานฟรีแลนซ์พวกอาชีพอิสระ หรือว่าอาชีพทั่วๆไปนะครับ ก็สามารถที่จะสมัครกับเขาได้เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าเขาจะเน้นให้กับกลุ่มพนักงานประจำซะมากกว่า และสินเชื่อในรูปแบบ Payday Loan นะครับ ตอนนี้เขามีที่ไหนกันบ้างอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับสินเชื่อที่อยู่ในกลุ่ม Payday Loan นะครับ ที่เห็นเห็นเลยเนี่ยก็จะมีอยู่ สาม แหล่งด้วยกันนะครับ ที่แรกนั้นก็จะเป็น เพพยา ที่ที่สองนะครับ Rapid Cash และที่ที่สามก็คือแอป Finnix ครับ ทั้งสามแหล่งเงินนี้นะครับก็จะเป็นในรูปแบบ Payday Loan ที่มีคนให้ความสนใจหรือนิยมกันสูงที่สุดนะครับเรียกว่าปัจจุบันนี้นะครับในสามแหล่งนี้ยอดฮิตที่สุดแล้วแต่ในเรื่องของการลงมือสมัครนะครับก็ต้องระมัดระวังให้ดีด้วยเราก็เตือนกันอยู่เสมอนะครับก็คือเรื่องของดอกเบี้ยนั่นเองเพราะว่าดอกเบี้ยนั้นนะครับจะขึ้นอยู่กับการชำระคืนของเราด้วยหากเราชำระคืนเพียงแค่ขั้นต่ำอย่างเดียวเนี่ยแทนที่วงเงินตรงนี้จะเป็นประโยชน์นะครับอนาคตอาจกลับมาเป็นโทษกับเราได้ก็ควรจะต้องคิดคำนวณนะครับพิจารณาให้ดีก่อนการสมัครกู้ยืมแล้วก็วางแผนในการชำระคืนเขาให้สมควรกับการที่เราจะชำระคืนนะครับอันนี้ก็ต้องคิดกันให้ดีด้วยครับถึงแม้ว่าการสมัครนั้นมันจะไม่ยากนะครับแต่ว่าสิ่งที่จะตามมาก็คือเรื่องของดอกเบี้ยนั่นเองครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับและมีเงินสุขภาพแข็งแรงนะครับเงินไม่ขาดมือเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ